ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนายปอช่อง IRONMANZING นะครับวันนี้เราจะมาต่อยจูเนียร์กันนะครับเนื่องจากจูเนียร์เบิ้ลรถเสียงดังนะครับไม่ได้อัดคลิปสักทีนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเวฟร้อยสิบนะครับพร้อมมาทืบจูเนียร์ด้วยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถของน้องในเพจส่งไม้แจกครับเป็นเวฟร้อยสิบน้ำเงินนะครับผมเคปล่าคาร์บอนสีขาวนะครับตัดกับชุดสีดำนะครับปกติมันจะเป็นสี
เออ
รู้แล้ว
ดำใช่ไหมตัวนี้มาเทียบกับอ่าสีขาวนะครับเป็นตัดสีขาวมาแล้วส่งมาให้ผมแจกครับคราวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับปั๊มหน้าก็เป็นเมาส์นะเอ้ยเป็นโดเรมอนนะครับผม
ปั๊ม
แล้วก็มีอ่าโช้คหน้าก็เป็นโช้คเดิมกึ่งนะครับแล้วก็จานหน้าก็เป็นจานเดิมนะเอ้ยจานแต่งนะครับเป็นบัมโบ้นะครับผม สายก็เป็นสายสายน่าเป็นสายแบบสายดีหน่อยอะดูแล้วมันมีคดเคี้ยวคดเคี้ยวนะเออแค่คดเคี้ยวก็แพงได้อะกูบอกเลย <laughs> นี่แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นคาร์บอนนะครับชุดนี้บังบังอะไรเขาเรียกนะไอ้ที่ครอบล้ออ่ะเออเรียกเป็นหากันเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นชุดที่พักเท้านะครับก็เป็นสีทองนะครับแล้วก็แชงเครื่องก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผมโช้คหลังนี้ก็เป็นโช้คอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเอาอะไรกับผมเลยนะครับเรื่องการของแต่งนะครับผมผมก็ไม่ค่อยเก่งครับเฮ้ยคันนี้สเตอร์ใหญ่นะน่าจะเป็นรถเชงนะครับผมเอารอบจัดๆเลยนะแล้วก็เอามาดูท่อดีกว่าท่อที่ก็เป็นท่อร้อยยี่สิบห้านะครับผมร้อยสิบใส่ท่อไว้ร้อยยี่สิบห้านะผมบอกเลยโคตรวิ่งอ่ะผมเคยใส่ด้วยรถผมอ่ะแม่งโคตรแรงนะครับทุกคนจริงแม่งวิ่งดีกว่าท่อเวฟร้อยสิบธรรมดา
อืม เย่ มันแน่ว่ากระโดดข้ามตึกสามตึกได้ไหมครับพี่
ฮะ
คอท่อมันใหญ่ไง
มาสามสองหนึ่งไป
โอ้ลอยมาเฮ้ย
เอาเอาเอานี่เป็นไงนี่แค่ออกตัวนะนี่แค่ออกตัวนะรถอ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวหันกลับทางนี้ขึ้นขึ้นสะพานเลยมาเฮ้ยวันนี้ก็อยู่กันเยอะนะครับนี่ก็มีพี่เพื่อนพี่น้อง วี ไอ พี มากันด้วยนะครับดูชื่อกันเองนะครับได้บอกบอกไม่ถูกนะครับเยอะเกินไงเพื่อนเยอะพอดีเป็นคนเพื่อนเยอะเออก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับที่หายไปนานนะพอดีผมมีภารกิจทางบ้านนะผมที่ต้องทำนะผมก็น่าจะเสร็จภายในเดือนนี้แล้วผมน่าจะกลับมาทำเซิร์ฟได้เหมือนเดิมลงคลิปเหมือนเดิมนะผมตอนนี้ก็ขอเวลาหน่อยนะครับผมมาพร้อมนะ
แถไปเรื่อย <laughs> หยอกหยอก
โอ้โหพี่นัท ก็เกินผมแฉไปไหนเนี่ยต้องผมเอาหลักฐานขึ้นโชว์วะเฮ้ยเฮ้ยออกตัวโดดนอนด้วยทุก
หยอกหยอก
เอาเฮ้ยไม่บอกเลยออกตัวไม่ออกตัวไม่บอกเลยดูดี
คน คือรถแรงเหรอไม่ต้องกลัว เอาแล้วทำไมมันไม่หมอบแบบตัวผมโอ้ชีวิตจริงกระโดดหมอบไปเนี่ยอุ้ยเอา
โดดนอนนะเปล่า
อุ้ย
ไม่เห็นกันเหรอ
อีดีอะนะ
เอา เอา
แบบนี้
เอา จี ที เอ ชนกระบองเพชรไม่เจ็บเหรอวะนี่ไง
ไม่ใช่ไหมครับ
กูบอกแล้วเกมเก่าเนี่ยโอ้ยางไม่แตกด้วยไอ้เหี้ยนี่ยางอะไรอ่ะโอ้ดูทุกคนนี่ผมชนกระบองเพชรนะคิดเอารถดีแค่ไหนอ่ะชนกระบองเพชรไม่แตกอ่ะให้คิดเอา
เดี๋ยว ยังบิจู
เส้นละเท่าไหร่ก็ไม่ขายเนี่ยมาขอซื้อต่อห้าหมื่นผมก็ไม่ขายแล้วยางเส้นเนี้ยคือแม่งทนมากมามาตรงนี้สักสักสักสองสองมา เอาแล้วเอาแล้วรอบกำลังมารอบกำลังมามาแล้วไปอืมโอ้โหหน้าลอยไปดิหน้าลอยไปดิโอ้ยใครสับลอยอ่ะใครสับลอยอ่ะโอ้ยมีคนสับลอยโอ้ย
เรียบร้อยชนต้นไม้นะเรียบเรียบร้อย
แต่
ความ
ตึง เรียบร้อยตึงเลย
ไม่เจ๋งครับนี่เห็นไหมของพี่แบบชนแล้วมาตั้งแบบที่เดิมอ่ะบอกเลยขอซื้อหมื่นหนึ่งก็ไม่ขายอ่ะ มาดิมาดิมาดิรอบกูจัดอ่ะมาดิมาดิใครจะเอากูอ่ะลอยมาแล้วอ่ะเจ้าเหรอที่เนี่ยเจ้าเหรอเฮ้ย
ดูดิไม่ไงท้องรถเบาเกินอ่ะ
นี่มาดิพี่นัทเอาไปละยกล้อเอาไปละมาดิ
ย่า
ดูเนี่ยยกเกิน
วันนี้ใส่ท่อร้อยยี่สิบห้ามาด้วยล่องนี้ด้วยนี่ไปไปมาดิมาดิมาดิเจ้าผมหมอเจ้าผมหมอ เฮ้ยผมมันตัวจี๊ดอยู่แล้วใครเจ้าผมอ่ะวันนี้มาวนสายสี่ให้ดูเลยนะปกติผมไม่อัดคลิปสายสี่นะ มัน น่าเบื่อจำเจวันนี้ก็เลยพามาลูปนะ ลูปสายสี่นะ อืมก็แรงเอาเรื่องนะเนี่ยรถแอดปอก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยอืม โอ้ยแรงว่ะไอ้เหี้ยคือแบบน้องๆเห็นไฟท้ายพี่ไหมครับ
ค่ะเออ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 วิกเตอร์ใครจอดกลางถนนเมื่อกี้
โอ้ย ดูดิทุกคนแดกไฟท้ายก็ไม่เห็นแล้วอ่ะหมาตามหลังมาเนี่ยอุ้ย
โห
นี่ไงหมาตามหลัง
โอ้
<laughs> อุ้ยทำเป็นแรงเดี๋ยวกูก็แซงหนา มาดิครับมาดิครับมาดิเคียงคู่เลยมาดิเคียงคู่เลย
เคียงข้าง
เคียงคู่เลยเดี๋ยวไล่ก่อนทุกคนรอบกำลังมาดูดิฟังเสียงดิฟังเสียงท่อก็รู้แล้วรอบกำลังมานะ ดูดิเสียงรอบแบบขึ้นจัดมาก บอกเลยวันนี้ไม่ยอมใครอะใส่ท่อร้อยยี่สิบห้ามาแล้วต้องล่องอะบอกเลย เฮ้ยซัดเต็มซัดเต็มทุกคนไม่ต้องกลัวซัดเต็มจะแดกละ
โอ้ดูเนี่ยแรงเกิน
จะแดกละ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  มาดิใส่ท่อร้อยยี่สิบห้ามาวันนี้ขึ้นรัวๆความเร็วอะบอกเลยชิดในครับชิดในซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับเทต่อสอนอเลยครับ มาดิชิดในอะ มาดิมาดิ อุ้ยมาดิมาดิเจ้าผมจริงเหรอเสียเสียดูตุยเลยนะเสียเสีย
มานี่มามามา
โอ้ย มาดิมาดิรอบกำลังมาสลักมันยังไม่ระเบิดเลยเมื่อกี้ มาดิรอบนี้จุดเต็มสูบ จุดเต็มสูบรอบนี้ มาดิ มาดิไปแล้ว ว้าว มาดิมาดิมาดิคิดว่าอย่าคิดว่ารถล้างไอ้น้องบอกเขาวันนี้พี่ใส่ท่อร้อยยี่สิบห้ามา บีบแจด้วยดิผมผมผม นี่โชว์โหดโชว์โหดบีบแจด้วยมาดิมาดิเจ้าผมหมอ ดูด้วยรถใช้แรง นี่บอกเลยแดกไม่ได้เลยเป็นไง อุ้ยอุ้ย เกือบเกือบไอ้เหี้ยเกือบตาย ไปไปมันไม่ได้เสียว่าอะไรอยู่แล้วทุกคนผมก็ปล่อยให้นำไปก่อนสงสารไก่มันนะเดี๋ยวมันตามตูดเดี๋ยวมันเหม็นควันให้มันขึ้นมั่ง นะพอดีรถผมได้โตนะมันมีแสบตาย สงสารสงสาร นี่แรงเอาเรื่องนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิกไปดูเลยโค้งนี้นี่นี่ดูดูจงดูค่า นี่ปัญญาแดกทางโค้งนี่ผมมาจริงนะเนี่ยผมมาจริงเลยเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเข้าโค้งอ่ะคือผมกะเอาเลยเมื่อกี้คือแบบไม่มีใครกินผมได้อยู่แล้ว ผมคิดอยู่ในใจตลอดว่าไม่มีใครกินผมได้อยู่แล้วเพราะว่าผมมันเหนืออยู่แล้วเหนือมนุษย์อะเข้าใจไหม เหมือนแรง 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 เหมือนแรงอ่ะ
เอาเอาเอาไปไหนอ่ะ
ไม่เมื่อกี้รถแรงเกินไง อ่ารอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วกูเริ่มเหนื่อยแล้วรอบสุดท้ายแล้ว <laughs> ว้ายทำเป็นแดกทางตรงรอบผมไม่จัดหรอก อ่ะมามาโค้งหน้าจริงนะทุกคน โค้งหน้าจริงเดี๋ยวผมแดกให้ดูทางโค้งนะผมผมเข้าโค้งไปนะทุกคนเนาะมาดิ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 ซัดในแล้ว มาดิมาดิเอาดิมาดิเอาดิเข้าเป็นอะมาดิมาดิ มาดิอุ้ยมันแรงว่ะมันเปิดโป๊ป่ะวะ
<laughs> สองโปร
เปิดโปรเฉย
สู้ไม่ได้แล้วโป๊
เปิดกล่อง
เอาดิเอาดิโค้งเนี้ยมาแล้วไล่ตูดมาอีกแล้ว ไล่ตูดอีกแล้วทุกคนโอ้ไอปอนมันเข้าโค้งเรื่องจริงนะทุกคนทุกคนดูดิดูดิเนี่ยจะแดกแล้วเนี่ยรถแรงด้วยโอ้รอบกำลังมาเลยโอ้ขึ้นกำลังสวยเลยมาดิขึ้นกำลังดีขึ้นกำลังดี อุ้ยจัดจัดเลยอะรอบอะโอ้ร้อยสองร้อยเก้าแล้วอะรอบโคตรมาโอ้สามร้อย มาดิมาดิมาดิ ปีนช้าหลบนี่ ถ้ามันรถมันพูดได้มันคงบอกว่าช้าหลบหน่อยพี่จะแซง ถ้ามันพูดได้ โอ้ยไอ้เหี้ยลูกไม่ติดก็บุญแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกลับขนาดนี้ ผมจะแดกให้หายเลยทุกคนเลยนะ รถผมแรงกันแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันจะเขาจะแดกผมอีกแล้วอะทุกคนรถเขาแรงจริงๆอะ มาดิมาดิใช้สูตรละใช้สูตรละสูตรยอกแยก มาดิรอบจัดแล้วรอบจัดแล้ว มาดิ มาดิไปมาดิมาดิมาดิสามร้อยแล้ว ไม่ผ่อนนะไม่ผ่อนนะไม่มีการผ่อนนี่ไม่มีการผ่อนมันเป็น step ทุกคนเมื่อกี้ที่ผมชนน่ะโอเคครบรอบพอดี ไอ้ยกว่านี่โคตรเท่เลยเฮ้ยเท่ป่ะฮะจ้าป่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะคงมันกันน่าดูนะผมไล่กับพี่นัทนะเมื่อกี้นะโอ้โหเรื่องแล้วทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมว่าผมต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนผมครับ